รู้ซึ้งเห็นคุณค่าในตัวเอง ว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นแสนยากอย่างยิ่ง เพราะอะไรจึงเป็นเช่นนั้น พระพุทธเจ้ามีคำตอบ สมัยนั้นพระพุทธเจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษโยนแอกที่มีรูเดียวลงไปในมหาสมุทร ในมหาสมุทรนั้นมีเต่าตาบอดอยู่ตัวหนึ่ง มันโผล่ขึ้นมา100 ปีต่อครั้ง เธอทั้งหลายจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร เต่าตาบอดโผล่ขึ้นมา100 ปีต่อครั้ง จะเอาคอสอดเข้าไปในแอกที่มีรูเดียวนั้นได้บ้างหรือไม่ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเวลาล่วงเลยไปนาน บางครั้งบางคราว มันก็อาจจะเอาคอสอดเข้าไปในแอกนั้นได้ ฉันใดก็ฉันนั้นภิกษุทั้งหลาย เต่าตาบอดนั้นเมื่อโผล่ขึ้นมา100 ปีต่อครั้ง เจ้าคอสอดเข้าไปในแอกที่มีรูเดียวนั้นยังเร็วกว่า แต่เราไม่กล่าวว่าคนพาลผู้ตกไปสู่วินิบาตคราวเดียวแล้ว กลับได้เป็นมนุษย์อีกจะเร็วกว่านั้น ข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะในวินิบาตนั้นไม่มีการประพฤติธรรม ไม่มีการประพฤติชอบ ไม่มีการทำกุศลและการทำบุญ ในวินิบาตนั้นมีแต่การเคี้ยวกินกันเอง การเคี้ยวกินผู้มีกำลังน้อยกว่า ข้อนั้นเพราะเหตุใด ข้อนั้นเพราะไม่ได้เห็นอริยสัจสี่ประการ อริยสัจสี่ประการมีอะไรบ้าง กล่าวคือ 1. ทุกขะ ความยากลำบาก ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ 2. ทุกขสมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ 3. ทุกขานิโรธ คือความดับทุกข์ได้ 4. ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้น เธอทั้งหลายพึงทำความเพียรเพื่อรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อรรถกถากล่าวว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา หมายถึงทางที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์ ข้อปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ เรียกชื่อเต็มว่ามรรคมีองค์8หรือมัชฌิมาปฏิปทา คือทางสายกลาง คำว่าวินิบาตหมายถึงการทำลาย การฆ่า เช่น วินิบาตกรรม ภพที่ต้องโทษ ภพที่ต้องรับทุกข์ เช่น ทุคติวินิบาต บัณฑิตผู้รู้บางท่านอธิบายว่า แอกที่มีรูเดียว หากเทียบกับยุคสมัยปัจจุบัน ก็คือห่วงยางนั่นเอง สำหรับในคลิปนี้ แอดก็มีสารธรรมนำมาฝากกันเพียงเท่านี้ หวังว่าจะมีประโยชน์แก่คุณผู้ฟังบ้างไม่มากก็น้อย และถ้าคุณผู้ฟังสนใจอยากค้นคว้าต่อ ก็เข้าไปที่พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาเล่ม 19 หน้า 630 ข้อ 1117 ปฐมชิครยุคสูตร ว่าด้วยอุปมาแอกที่มีรูเดียว หรือห่วงยางนั่นเอง สุดท้ายนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า เมื่อเหตุและปัจจัยเหมาะสม ขอบคุณครับ